มาชมในส่วนของตัว Ranger 2.2 XLT นะครับ เกียร์ออโต้นะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยเช่นเคยนะครับ กับช่องบอย Promotion นะครับ วันนี้บอยจะพามาชมในส่วนของตัว Ranger 2.2 XLT นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ที่เราจะพามาดูกันเป็นสีดำนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 92,000 บาทนะครับผม วันนี้มากับชุดแต่ง F150 Spider นะครับผม ก็เดี๋ยวให้ก่อนไปดูรถรอบคัน บอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้บอยด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวกระจังนะครับ เราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับผม เป็นกระจังหน้าของตัว F150 Spider นะครับผม ก็จะมีอักษรโลโก้ FORD สี ตัดขอบสีแดงนะครับ ตัวอักษรเป็นสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ built-in ไฟ 3 จุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาในส่วนของกันชนล่างนะครับ ที่เป็นของตัว F150 Spider นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไฟหน้านะครับผม ไฟหน้านะครับ เราทำเป็นไฟมัดแต่งเต็มระบบให้เลยนะครับ พร้อมไฟวิ่งนะครับผม แล้วก็ไฟ Daytime Running Light วิ่งกลางวันนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟรอบลูกแก้วนะครับผม แล้วก็ไฟด้านในนะครับ เลือกเป็นสีแดงมาให้กับลูกค้านะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวด้านฝากระโปรงนะครับให้นะครับผมเป็นกระโปรงแบบใหญ่เลยนะครับ เป็นสีดำเงาตัดดำด้านให้เข้ากับสีตัวรถนะครับ แล้วมาพร้อมกับโลโก้ของตัวแรดขนาดใหญ่นะครับผมก็ทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวล้อแม็กด้านข้างนะครับผม ล้อแม็กของเรานะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นขนาด 20 นิ้วนะครับผมมาคู่กับยาง 27555 R20 นะครับผมมากับยาง all terrain นะครับผมของ Monster นะครับผมก็ตัวยางนะครับก็สามารถวิ่งลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว รถนะครับ เรายกสูงขึ้นมาอีก 2 นิ้วนะครับผมก็ทำให้ดูทรงสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เราใส่เป็นตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มีหมุดหลอกให้ด้วยนะครับ มาในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราติดสติกเกอร์นะครับ ลายสัตว์โคนนะครับ ตัวสติกเกอร์นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกแบบมาได้เลยนะครับ ว่าอยากได้เป็นแบบไหนหรือว่าต้องการเป็นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ก็ลูกค้าลองออกแบบมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ในชุดของตัวเซ็ตดำนะครับ เราก็ติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เบ้ามือจับนะครับราวหลังคานะครับผมที่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ จะเป็นเซ็ตดำทั้งหมดนะครับ โลโก้สีแดงนะครับ คิ้วกันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคตัวนี้นะครับจะแต่งเป็นสไตล์ Wildtrak นะครับผมก็จะมี roll bar ของตัว Wildtrak มาให้เลยนะครับผมก็จะ มีพร้อมไฟเบรกตัวที่ 3 ให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ เราเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ด้วยนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ พร้อมไฟเบรกแบบ LED นะครับ โอเค ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เราก็ใส่สติกเกอร์สาดโคลนมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับตัวคาดดาบด้านท้ายนะครับ แล้วก็ด้านส่วนของต้นกันชนนะครับ เราทำเป็นสีเดียวกับตัว Wildtrak มาให้เลยนะครับ เป็นสีกราไฟต์นะครับ ที่อยู่ในตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูในรถกันนะครับ ว่าในรถเราเปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ Android ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็สามารถดูเป็นแบบ Entertainment นะครับ เปิด YouTube เล่นมีเดียต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวบอยเปิดให้ดูสักครู่นะครับ นี่ครับก็จะ run โลโก้ Ford มาให้เลยนะครับ ลูกค้าก็สามารถเชื่อมต่อโดยการแชร์ Hotspot เข้าไปกับเชื่อมต่อกับตัวจอ Android ของเราได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายได้เลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้เราติดตั้งอุปกรณ์มาให้นะครับ เป็นกล้องหน้ารถนะครับผมกันที่หน้าจอนะครับผม หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ สามารถ touch screen ได้ปกติเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ ลูกค้าใช้ว่าเหมือนเป็นแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยนะครับ แค่ปล่อย Hair Hotspot เข้าไปเชื่อมต่อกันนะครับ ก็สามารถท่องโลกออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังสนใจนะครับ หรือมองหารถ กระบะไว้ใช้สักคันนะครับ ก็ถ้าเกิดยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ก็ให้บอยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของลูกค้านะครับ ก็ยังไงก็ add Line เข้ามาคุยรายละเอียดกับโปรโมชั่นนะครับกับบอยได้เลยนะครับ ถ้ายังไงบอยขอฝากช่องทางการติดตามของบอยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ของบอยให้ด้วยนะครับ ถ้าไงก็เดี๋ยวฝากกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวถ้าไงมีคลิปต่อๆไปเดี๋ยวบอยก็ฝากติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ